สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเราจะมาทำต้มแซ่บเนื้อแบบฉบับคนไกลบ้านกันนะคะมาดูว่าฉบับคนไกลบ้านจะเป็นแบบไหน อ่ะเริ่มด้วยเราใส่น้ำประมาณหนึ่งลิตรในหม้อแล้วก็ใส่คนอร์ครึ่งก้อนลงไป เราละลายไอ้คนอร์ก้อนเมื่อกี้ให้มัน ผสมกับน้ำเข้ากันดีแล้วคราวนี้เราก็จะมาใส่พวกเครื่องเทศนะคะ ก็จะมีตะไคร้ทุบเลยมันจะได้มีกลิ่นหอมๆใบมะกรูด ฉีกนิดหน่อยแล้วก็ข่า แล้วก็ใส่ หอมใหญ่หรือหอมแดง หรือหอมขาวก็ได้ แล้วก็กระเทียมทุบพอน้ำเริ่มเดือดแล้วนะคะเราจะใส่เครื่องในลงไป ได้แก่ ผ้าคีริ้วนะคะ แล้วก็มีหัวใจ อันนี้เอามาเป็นเนื้อทั้งนั้นนะคะ หัวใจ แล้วก็ตับ แต่อันนี้พิเศษหน่อยใช้เนื้อไก่ เพราะว่าที่บ้านไม่มีเนื้อ เร่งไฟนิดนึงค่ะ ให้มันเดือด พอดีในตู้เย็นมีเห็ดใส่เห็ดลงไปด้วย ตอนนี้ต้มแซ่บเริ่มเดือดแล้วนะคะก็จะมีโฟมแบบนี้เราก็ช้อนโฟมมันออกมา เราก็พยายามช้อนมัน ตอนนี้ต้มแซ่บสุกแล้วนะคะเราก็จะมาปิดไฟนะคะแล้วก็เสิร์ฟใส่ถ้วยทีนี้เราก็จะมาปรุงรสนะคะ ปรุงแยกต่างหากเราจะไม่ปรุงในหม้อ ใส่น้ำปลานะคะประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะ แล้วก็มะนาวหนึ่งซีก แล้วก็พริกนะคะ เราใช้ เอาคั่วเอา หลังจากนั้นก็เทซุปเราลงไป คราวนี้ก็ได้แซ่บสมใจอยาก โรยหน้าด้วยต้นหอม แล้วก็ อีกนิดหน่อย เสร็จเรียบร้อยค่ะ ต้มแซ่บซุปเปอร์แซ่บฉบับคนไกลบ้าน